หนองห้างเมืองน่าอยู่ เฟื่องฟูศิลปวัฒนธรรม นำพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจแบบพอเพียง ชาวผู้ไทยหนองห้าง อพยพมาจากเมืองวังประเทศลาว มาสร้างหลักแหล่งอยู่ที่หลังภูพาน เขตห้วยผักแพ้วแป้วป่องฟ้ารอยเท้าเก่าเหล่าย่านางยางสามต้นอ้นสามขุย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ต่อมาชาวผู้ไทยกลุ่มหนึ่งได้อพยพลงจากภูพาน สร้างเมืองกุสิมนารายณ์ที่บ้านกุสิมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ไทยอีกกลุ่มหนึ่งยังคงสร้างหลักปักฐานอยู่ที่หลังภูพาน ที่บ้านตะเปะบ้านนาน้ำท่วมและบ้านเหล่าเตโช ปีนั้นเกิดภาวะภัยแล้ง ไฟป่าได้ลุกลามมาไหม้บ้านเรือนของชาวผู้ไทยเสียหายมาก จนชาวผู้ไทยได้สร้างตูบเป็นที่อยู่อาศัย ชาวผู้ไทยต่างร่ำลือกันว่า เจ้าภูเจ้าเขาภูพาน คงไม่ต้องการให้ชาวผู้ไทยอยู่ที่หลังภูพานต่อไปอีกแล้ว ตาเท้าและตาเสนจึงชักชวนชาวผู้ไทยจากบ้านเหล่าเตโช ลงจากเขาภูพาน แล้วมาสร้างที่อยู่ใหม่ใกล้หนองน้ำ ซึ่งมีห้างที่พรานตาแพรดสร้างขึ้นสำหรับคอยดักยิงสัตว์เวลาลงมากินน้ำ จึงตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่ว่า บ้านหนองห้าง ตำบลหนองห้าง อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก เมื่อครั้งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระยาชัยสุนทรเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ได้นำขบวนคาราวานเกวียนมาตรวจราชการที่อำเภอกุดสิมนารายณ์ พอตกกลางคืน ผู้ร้ายได้ลักขโมยวัวเทียมเกวียนของพระยาชัยสุนทรหายไปอย่างไร้ร่องรอย พระยาชัยสุนทรโกรธมาก จึงคิดย้ายอำเภอไปสร้างแห่งใหม่ พระทิเบตวงศาเจ้าเมืองกุดสิมนารายณ์มีเพื่อนสนิทชื่อนายหานชนะโคตพัฒน์ตำแหน่งหัวหน้านายกองจับกลุ่มผู้กล้าหาญอยู่ที่บ้านหนองห้าง จึงได้นำทางขบวนคาราวานเกวียนตรวจราชการของพญาชัยสุนทรมาที่บ้านหนองห้าง ซึ่งมีนายแสงจิตจักรเป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้เกณฑ์ราษฎรชาวหนองห้าง ถางป่าบริเวณนาบ้านห้างบ้านหนองกระตันตำบลหนองห้างในปัจจุบัน เพื่อปรับปรุงพัฒนาให้เป็นสถานที่ก่อสร้างที่ว่าการอำเภอแห่งใหม่ พระยาชัยสุนทรเห็นว่านายแสงจิตจักรเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีความตั้งใจกระทำความดีเพื่อแผ่นดิน จึงแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้เป็นจิตตอมาตย์ และในช่วงเวลา สิบแปด วันของการพัฒนา พี่น้องชาวหนองห้างคิดว่า ถ้าสร้างอำเภอที่หนองห้าง อยู่ใกล้เจ้าใกล้นาย พี่น้องคงเดือดร้อน เวลาในการทำมาหากินคงไม่เต็มที่ เปรียบเสมือนอยู่เคอไฟมันฮ้อน อยู่เคอค้อนมันเจ็บ จึงเสนอให้ย้ายอำเภอไปตั้งที่บ้านบัวขาว ปัจจุบันคืออำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ ชาวผู้ไทยหนองห้าง มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือชุดผู้ไทย สาวผู้ไทยจะสวมเสื้อสีดำกระดุมขาวแถบสีแดง มีศิลปะการฟ้อนรำเป็นอัตลักษณ์ของตนเอง ถ้าหญิงฟ้อนเรียกว่าฟ้อนผู้ไทย ถ้าชายฟ้อนเรียกว่าฟ้อนละคร หญิงและชายฟ้อนเรียกว่าฟ้อนเซิงกะหยัง ผู้ไทยหนองห้างนับถือผีหมอผีฟ้า เพื่อเสี่ยงทายโชคชะตา และหมอเหยารักษาเมื่อถึงคราวเจ็บไข้ได้ป่วย ตำบลหนองห้างมี เก้า หมู่บ้าน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน มีสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ควรเคารพสักการะหลายแห่งอาทิเช่น แวะสักการะเจ้าปู่หนองห้าง ซึ่งมีเรื่องราวเล่าว่า หลังจากสร้างบ้านหนองห้างใหม่ๆ ชาวผู้ไทยหนองห้างขาดที่พึ่งทางจิตใจ จึงได้ไปขอบูชาเจ้าปู่พร้อมก้ำซ้ายก้ำขวาในราคาหกสลึงจากบ้านบัวขาว เพื่อมาปกปักรักษาพี่น้องผู้ไทยหนองห้าง ให้อยู่ดีมีสุข ครั้นเมื่อถึงวันพุธเดือนหกของทุกปี ลูกหลานผู้ไทยหนองห้างจะครอบเจ้าปู่ด้วยเครื่องดื่ม มีการต้มเต่าทำลาบถวายเจ้าปู่ และต้มไก่เพื่อเสี่ยงทายฟ้าฝนชลทาน ถ้าน้ำเดือดล้นหม้อทิศใด พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์ทิศนั้น ถือเป็นการเลี้ยงเอาปีเอาเดือน เตือนพี่น้องเกษตรกรว่า ฤดูเพาะปลูกมาถึงแล้ว ให้เตรียมดินปลูกฟักแฟงแตงกวา พอถึงเดือนเจ็ดเดือนแปด จะมีการนำผลิตผลที่ปลูก มาเลี้ยงแตงเลี้ยงสลีเจ้าปู่ เดือนสิบเอ็ดจะเลี้ยงข้าวคั่วข้าวเม่าอีกครั้งหนึ่ง ย้อนกลับเข้าหมู่สองบ้านหนองห้าง แวะกราบขอพรอันประเสริฐพระประธานโบสถ์หลังเก่าวัดโพชัยหนองห้าง ซึ่งสร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสี่ โดยช่างชาวเวียดนาม นามว่าแก้วทองบะไลลงพุง และช่างใหญ่ชาวหนองห้าง ช่างตาพ่อน้อยสีหาน สร้างพระประธานริมฝีปากแดงตามแบบนครจำปาสักประเทศลาว ปัจจุบันโบสถ์หลังเก่าวัดโพชัยหนองห้าง ได้ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากรเรียบร้อยแล้ว ด้านทิศเหนือของวัดโพชัยหนองห้าง จะมีแผ่นหินทรายแกะสลักเรื่องราวนิทานชาดกเรื่องพระสุวรรณสามลูกกตัญญู ในขณะออกป่าหาอาหารเลี้ยงบิดามารดา นายพรานเข้าใจว่าเป็นกวางป่า จึงยิงธนูปักอกพระสุวรรณสามก่อนสิ้นใจ พระสุวรรณสามได้ขอร้องให้นายพรานช่วยเลี้ยงดูพ่อแม่ซึ่งตาบอดแทนพระสุวรรณสามด้วย ซึ่งเป็นปางหนึ่งของพุทธประวัติ เมื่ออิ่มบุญจากวัดใต้แล้ว มุ่งหน้าสู่ทิศเหนือของหมู่บ้าน ขอพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อพระพุทธรังสิต หลวงพ่อโตวัดเหนือหนองห้าง หน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร สูง สิบหก เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ท่านพระอาจารย์วันอุตตโม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุที่พระอุระหลวงพ่อโตวัดเหนือหนองห้าง ในช่วงเข้าพรรษา ผึ้งหลวงจะมาทำรังที่ใต้คางของหลวงพ่อโตวัดเหนือหนองห้างเป็นประจำทุกปี ย้อนกลับเข้ากลางหมู่บ้าน แวะชมกิจการสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองห้างจำกัด เป็นสหกรณ์ดีเด่นอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากเงินทุนเบื้องต้นเพียง สี่ร้อย บาท ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งร้อย ล้านบาท พร้อมแวะชมและซื้อของที่ระลึก ซึ่งเป็นฝีมือของชาวผู้ไทย เป็นของฝากสำหรับคนที่รัก ด้วยบริการที่ประทับใจในราคาที่ย่อมเยา หากเหนื่อยนักพักผ่อนสักคืน ด้วยบริการหมู่บ้านโฮมสเตย์หนองห้าง หรือลองสเตย์ อาคารพัฒนาป่าชุมชนโคกภาษีหนองห้าง ชิมริมรสอาหารผู้ไทย แกงผักมะบวบ แกงหมักมีกะโละมะเขือ แกงหน่อไม้ อ่อมหอยก้อยไข่มดแดงแกงผักหวาน แกงเห็ดตาบ เห็ดน้ำมาก เห็ดละโงก ก้อยเห็ดตะโลคั่วแมงแคง ชมดนตรีผู้ไทยจากวงอรชรอ่อนแอนของผู้สูงอายุ ชมฟ้อนผู้ไทย ฟ้อนละคร ฟ้อนเซิงกระหยัง และร่วมรำวงจังหวะซ่อนจุ้งกับสาวผู้ไทยหนองห้าง รับขวัญด้วยประเพณีจ้ำหวันผูกแขน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือนด้วยความประทับใจ ตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรพระร่วมกับพี่น้องภูไทยหนองห้าง เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วมุ่งหน้าเข้าชมธรรมชาติป่าเขาละนาวไพร ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก ซึ่งดูแลรักษาโดยกลุ่มรสทปหนองห้าง ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต ป่าชุมชนโคกภาซีหนองห้าง มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ไร่ ใจกลางป่าชุมชน สามารถออกกำลังกายทดสอบระบบหายใจ ด้วยการไต่บันไดขึ้นหอคอยดูไฟ ชมทัศนียภาพก้อนอีหมีบนภูน้อย ซึ่งเป็นก้อนหินก้อนเดียวสูงเด่นเป็นสง่า สูงไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร ทดสอบกำลังขาปีนภูผาผึ้ง ชมความอัศจรรย์สะพานหินธรรมชาติ ถ้ำลอด ถ้ำตะกั่วเปียก ชมรังผึ้งที่ผาผึ้ง ชมถ้ำลายมือ ถ้ำฝ่ามือแดง และชมวิวทิวทัศน์บนหน้าผา ลานหินหนามหน่อลานหินปุ่ม ที่สุดแสนตระการตา น่าบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ขากลับแวะขอพรพระพุทธรูปที่ถ้ำพระ ก่อนกลับเข้าหมู่บ้านหนองห้าง เตรียมเดินทางชมตลาดอินโดจีนที่มุกดาหารต่อไป พี่น้องเอ๋ย อันผู้ไทยเฮานี้เอ็ดอเลอเฮอสิเจออันนั้น เฮอหักเฮอแพงเดียวผู้รักขอเฮอผู้เบอขอปั่น เฮอเบิ่งเดียวย่ามไข่เฮอไว้เดียวย่ามตาย แก้วมีพัดสามปีเป็นหินแห่ คันพี่น้องมีแว สามปีเป็นผู้อื่นและแท้ได้พี่น้องเอ๋ย ภายในระยะเวลาสามปี พี่น้องผู้ไทยต้องแวะเวียนมาพบกันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ความเป็นพี่เป็นน้องของผู้ไทยไก่สอน จะได้ไม่ขาดจากกัน ถึงหนองห้างถิ่นผู้ไทยพระลายขิด สิ่งประดิษฐ์จากสารมหาทานสวย ห้วยแกงวาเดินชมป่าบนภูเมย แล้วก็เลยขึ้นภูน้อยคอยชมวิว ก้อนอีหมีสูงแท้แลตระหง่าน เสียวสถานเมื่อปีนป่ายก้อนอีหมี ข้ามภูนี้ก็ต้องเดินต่ออีกที นามภูนี้ภูผาพึ่งเรื่องลือไกล ทำลายมือถ้ำพระหน้าสนเท หินหนำหนอหรือก็เกเทศพานหิน เดินชมป่าชุมชนอย่างโบยบิน ชวนยุพินเที่ยวหนองห้างแดนผู้ไทย วอนเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ครุ่นคิด พึงทำจิตให้สงบเมื่อพบปัญหา ใช้เหตุผลหมั่นพินิจพิจารณา ช่วยรักษาผืนป่า ให้ยั่งยืนเอ่ย
สวัสดีจงมีแก่ท่าน ท่านทั้งหลายก็เชิญมาลำ รูปหล่อเอวก็ไม่งามคำเชิญมาลำละกันให้เพลินใจเชิญมาลำละกันให้เพลินใจ จำคำแจ้งเดินไม่เดือนง่ายลำได้อย่ามัวนิ่งเฉย คู่นี้ลำแม่ไปเลยอาละวะคู่นี้ลำแม่ไปเลยอย่านี้ไล่เลยในวงฟ้อนลำนี้ไล่เลยในวงฟ้อนลำเราเรามาร่วมใจกันสร้างสถานบ้านหนองห้างของเรา สิ่งใดที่แตกร้าวพัฒนาข้าวให้ดีกว่าเดิม เชิญจ้าเชิญเชิญท่าน สารทรัพย์ด้วยกัน เพิ่มเติมไม่คงถาวร มาสิมาสิมาฟังต่างประจำเป็นงานวันลำวันนี้เป็นงานปีประจำเชิญมาลำละกันให้เพลินใจเชิญมาลำละกันให้เพลินใจ